โอ้ ถ่ายเด้อทางข้าง เบิ่งไว้เหอะ ไฟส่องสว่างติดเต็มเลย ขับรถบ่ต้องเปิดไฟก็ได้เนาะ ถนนบ้านเพิ่นสุดยอด สุดยอด แล่นบ่ต้องย่านตกหลุมนะ ขับรถบ่ต้องย่านตกหลุม ทางดีคัก ตอนนี้กำลังมุ่งเข้าไปแล่นถนนกาญจนาเนาะ มุ่งเข้าไปบางขุนเทียน จากบางกรวยมาวิ่งรถไม่ติดเลย ตอนนี้เวลาน่าจะประมาณ 3 ทุ่มแม่นบ่ ประมาณ 3 ทุ่ม
มันเลื่อนลงบ่ได้
ประมาณนั้น เป็นตาสะออนถนนหนทางบ้าน
เพิ่น
เนาะ
แม่น 3 ทุ่ม ถึงอยู่
ดีแท้วะ ถ่ายไป ถ่ายไป มุ่งหน้าเข้าเทียนทะเล ขนส่งพระราม 2 ผ่านไปนิดหนึ่ง ถนนชายทะเล เทียนทะเล 26 ทางออก คนจับกล้องก็สิเมาแหน่น้อยหนึ่งเนาะ บางบอนชิดซ้าย จอมทอง ตรงไป โอ้ คันน่ะมันแซงเฮาเลยวะ รถใหญ่วะ แซงทางพุ้นเลยวะ เฮาก็แล่นเลย จวดเลย เป็นหยังวะ ตรงไป ตรงไป บางขุนเทียน ดาวคะนอง ถ่ายไปเรื่อยๆ จนกว่าสิเกือบฮอดซอยเฮาพุ้นละ แจ้งสว่างคักอยู่บ่
แจ้งอยู่เนี่ยนี่ เบิ่งเนี่ย
<laughs>
เห็นบ่
ยูทูบเบอร์สมัครเล่นเนาะ <laughs> มือกล้องจากอุบลราชธานี ออกนี่ตัวนี่ บางขุนเทียนตรงไปออกตรงนี้ก็ได้ ถนนหนทางบ้านมันสว่างคัก เวลานี่ก็รถบ่ติดคือว่านั่นแหละ รถติดก็น่าจะเป็นเวลาเลิกงาน 4 โมงครึ่ง 5 โมง รถจะติดมากเลย เอามือเข้าไปดูหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวสิแล่นรถทางนั้น มันมองกระจกบ่เห็น เออ ถนนหนทาง นี่ เข้าซอยสะแกงาม ใช่ไหมดิ้ง ซอยสะแกงาม เข้าไปซอยสะแกงาม มีรถอยู่ป่าวะ
บ่มี
บ่มีป่ะ
ไปเลย
ไม่มีก็วิ่งยาวเลย นี่ช่องทางด่วนบางขุนเทียน โอ้โหไปใส่ตัวนั้น ทางด่วนหมดแหละเนาะแล่นยาวเลย ไปฮอด อันนั้นหมดละ ไปฮอด ออกไปเที่ยวอีกยังวะ
เออแซ่คอนเหรอ
พระประแดง ตอนนั้น บางขุนเทียนบางแคกลับรถ ถ้ากลับบางแคก็ไปที่เดิม เดี๋ยวไปก่อน เอา เลียบด่วนแล้ววิ่งเลียบด่วน วิ่งเลียบด่วนแล้ว ใกล้สิฮอดที่อยู่แล้วเนาะ โอ้ มือกล้องเราเป็นจังไดเนาะหลับแล้วบ่วะ <laughs> มือกล้องยังดีล่ายันลอยจักนาทีแล้วมือกล้อง
8
8แล้วเอาจัก10กว่านาที นี่ ไฟงามขนาดเนาะถนนทางด่วนวะ ตรงนี้กำลังก่อสร้าง ตรงนี้กำลังก่อสร้าง ถนนหนทาง นี่ มาเอามือวางอยู่นี่ ก้มอยู่นี่ก็ได้ เออ เอานั่นแหละ มันจะบ่เมื่อยแขน ถ่ายไป บางขุนเทียน
โอ้ย ฮอดแล้วเด้นี่ ฮอดแล้ว
ฮอดไสแล้ว
สะแกงาม
ถึงสะแกงามแล้ว ถึงสะแกงามแล้ว มีรถอยู่บ่วะ
บ่มี บ่มี ไปเลย
ถึงตลาดสะแกงามแล้ว ลอดใต้ด่วนขึ้นสะพาน มาถึงขนส่ง ขนส่งใหญ่ ขนส่งใหญ่ พระราม 2 เนาะ อยู่ซอยเทียนทะเล ขนส่งใหญ่ แต่ทางเข้าไปนี่ พอดีไฟดับเนาะ ถนนหนทาง ก่อนสิเข้าไปซอยเทียนทะเล 26 นะ ไฟมันดับก็สิมืดแหน่น้อยนึง ก่อนนี้มันสิดับอยู่สองจุด ปกติก็สิสว่างจ้าเลยนะ นี่ฮอดบ่อนขนส่ง ไฟเขียวนี่ กดหน้าขนส่ง เดี๋ยวแม่วิ่งถ่ายหน้าขนส่ง ฝั่งนั้นก็สิเป็นด่านเนาะ ด่านของตำรวจเทียนทะเลตั้ง <laughs> ดีเฮาบ่มาทางพุ้น ถ้าไปทางพุ้นนี่ถืกเป่าเมา แต่เฮาก็บ่เมาแล้ววะ กินแก้วสองแก้ว ໂອ້ ມີຂີ່ລົດຍ້ອນສອນນຳນີ້ ຢ້ານດ່ານນີ້ ຢ້ານດ່ານນີ້ ໂອ້ ຢ້ານດ່ານ ຂີ່ຍ້ອນສອນໝົດເລີຍນີ້.
ສາມ.
ເອີ ເຂົາຮູ້ວ່າຕັ້ງດ່ານຫັ້ນເດ້ ມໍໄຊ ໄມ່ທຳມະດາ ຮູ້ໄປໝົດເນາະ. ແຕ່ເຮົາກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ເຮົາຂັບລົດ ເຮົາມີໃບຂັບຂີ່. <laughs> ถ้าไม่มีใบขับขี่ขับไม่ได้ ข้างหน้าไม่ใช่ด่านนะ เป็นมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง ไฟอยู่เม็บเม็บเม็บ <laughs> นะ ບໍ່ຕ້ອງຕົກໃຈເນາະ ມັນບໍ່ແມ່ນດ່ານ ອາສາຈອດ. ລ້ຽວຊ້າຍເຂົ້າໄປຊອຍທຽນທະເລ 26 ບາດນີ້ ນີ້ ລ້ຽວນີ້ จะเข้าเทียนทะเล 26 ไฟเขียวพอดีเลย เราก็คงจะไม่ได้จอด เพราะว่าไฟเขียว นี่ ไปส่งมือกล้อง สต็อปเลยมือกล้อง
ສະຕັອບເລີຍບໍ່?